สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่สามนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องร่างกายของฉัน เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะมารู้จักเกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูป้อมจะพานักเรียนไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ร่างกายของฉัน My body เด็กๆรู้ไหมคะว่าร่างกายของเรานั้นประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ซึ่งจะเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ส่วนประกอบแรกนะคะ ศีรษะ head
Head,
สอง หู ear
ear,
สาม ปาก mouth
mouth,
สี่ มือ hand
hand,
ห้า ขา leg
leg,
หก ตา eye
eye,
เจ็ด จมูก nose
nose,
แปด ฟัน teeth
teeth,
เก้า แขน arm
arm,
สิบ เท้า foot
foot,
ต่อไปนะคะ เราจะมาดูหน้าที่ของอวัยวะส่วนแรกกันนะคะ ศีรษะ head
head,
เป็นอวัยวะที่อยู่ส่วนบนสุดของร่างกาย ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะส่วนต่างๆค่ะ ส่วนที่สองค่ะ หู ear หูจะทำหน้าที่ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆค่ะ สาม ปาก mouth
mouth,
ปากจะทำหน้าที่ในการรับประทานอาหาร และใช้พูดออกเสียงให้ถูกต้องค่ะ สี่ มือ hand
hand,
มือจะทำหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะ ห้า ขา leg ขาจะมีหน้าที่ในการช่วยในการเคลื่อนไหวในท่าทางต่างๆค่ะ หก ตา eye
eye.
ตาจะประกอบไปด้วยกันสองข้างค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ดูสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆของตัวเราค่ะ เจ็ด จมูก nose
Nose.
จมูกมีหน้าที่ในการหายใจและก็รับกลิ่นค่ะ แปด ฟัน teeth
Teeth.
ฟันจะมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารค่ะ เก้า แขน arm
Arm.
แขนจะประกอบไปด้วยกันสองข้างค่ะ โดยจะยื่นออกมาจากลำตัว ทำให้ร่างกายของเรานั้นสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ส่วนที่สิบ เท้า foot
Foot.
เท้าจะมีหน้าที่ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนแล้วก็เดินค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทราบถึงส่วนประกอบของร่างกาย แล้วก็หน้าที่ของอวัยวะแต่ละอย่างแล้วใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเด็กๆควรรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยการออกกำลังกาย หมั่นทำความสะอาดร่างกายเป็นประจำ และก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ร่างกายของเด็กๆนั้นแข็งแรงแล้วล่ะค่ะ